สวัสดีครับเพื่อนๆ พระสายใต้นำพุทธศิลป์ หลวงปู่ทวด หลังหนังสือปี 44 มาให้เพื่อนพิจารณากันอีกนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์สวยงามครับ หน้าตาคล้ายๆกับหนังสือปี 05 ครับเพื่อนๆ แต่ปี 44 จมูกหลวงปู่ทวดจะแบนกว่าครับ ปี 05 ก็จะโด่งกว่า ลักษณะพิมพ์ทรงอย่างอื่นก็ใกล้เคียงครับ เม็ดบัวปี 05 ก็จะแบนเหมือนแผ่นกระเบื้องครับ แต่ปี 44 เป็นกลีบบัวตูมครับดอกบัวตูมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตได้ครับ เม็ดที่อยู่ตรงกลางมักจะยาวกว่าครับปี 05 ก็จะยาวกว่าเหมือนกันครับเพื่อนๆ ลองสังเกตดูนะครับ พุทธศิลป์สวยงาม ดูง่ายสบายตาพระแท้แน่นอนนะเพื่อนๆ กว่าจะได้พระมาสักองค์หนึ่ง ช่างต้องใช้ความสามารถ ใช้ทั้งจิตใจ ทั้งสมาธิเพื่อนๆ เพื่อที่ให้องค์พระออกมาพุทธศิลป์ดีครับ ถ้าพุทธาภิเษกดี พุทธคุณก็ดีตามครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูพุทธศิลป์นะครับ เส้นจีวรครับคมชัดครับ สังฆาติก็ชัดครับเพื่อนๆ ดูการวางมือสวยงามครับ เท้า เม็ดบัว ผิวจะเรียบตึงครับปี 44 จะเรียบตึงกว่าปี 05 ครับ ผิวพรรณสวยงามครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์ดีพุทธคุณดีแน่นอนครับ พระแท้ดูง่ายครับ เพื่อนๆพบเจอเพื่อนๆต้องเก็บเอาไว้นะครับเพื่อนๆ ปี 44 ค่อนข้างจะหายากเราอย่าดูตำหนิตัวตัดเลยครับเพื่อนๆ เวลาเราแขวนพุทธศิลป์อยู่ข้างหน้าครับเพื่อนๆ เพราะนั้นเราต้องดูพุทธศิลป์ครับ พระเราจะสวยงามหรือไม่ พุทธศิลป์เราจะดีหรือไม่ เราแขวนพระอยู่ออกมาข้างหน้าครับเพื่อนๆ เพราะนั้นพุทธศิลป์ต้องสวยงามครับ พุทธภิเษกดีก็พุทธคุณดีแน่นอนครับ หลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นครับเพื่อนๆ ทุกวัดครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูได้ครับ ใบหน้าของหลวงพ่อคล้ายๆกับปี หนังสือ05เลยครับ ต่างกันที่จมูกครับ เม็ดตาปี05จะกลมกว่าครับ แล้วก็เม็ดบัวครับที่ต่างกัน นอกนั้นก็เหมือนกันหมดครับเพื่อนๆ วางมือสวยงามครับ นั่งขัดสมาธิ สวยงามมากครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูพุทธศิลป์นะครับ พระแท้พุทธศิลป์ต้องดีครับเพื่อนๆ พระเก๊เขาไม่สามารถทำพุทธศิลป์ให้สวยงามได้ครับเพื่อนๆ ไม่สามารถเลียนแบบได้ครับ ตัวตัดเราไม่ต้องไปดูแล้วครับเพื่อนๆ ตำหนิก็ไม่ต้องดูแล้วครับ ถึงจะเป็นพระปั๊มก็ออกมาก็ไม่เหมือนนะครับ มันใกล้เคียงครับ ไม่ใช่ไม่เหมือน มันก็ แตกต่างกันบ้างครับ อย่างองค์นี้ใบหน้าเขาค่อนข้างจะแหลมยาว แต่ด้านซ้ายมือของผมรู้สึกจะสั้นนะ ดูน่าจะสั้นไปหน่อย หัวจะโตไปหน่อย การวางมือก็เหมือนกันนะเพื่อนๆ ถ้าดูตัวตัดก็ใกล้เคียงกันครับ จะเหลือขอบพิมพ์พระแล้วเพื่อนๆ ทั้ง3องค์เหมือนกันเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆหัดมาดูพุทธศิลป์ดีกว่าครับ พระเทศดูง่ายสบายตาพระเทศแน่นอนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ เป็นหลังหนังสือครับ คำว่านะครับ เหมือนกันทั้ง3เหรียญนะเพื่อนๆ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติ ภัคควาครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เพื่อนๆลองสังเกตตัวหนังสือนะครับ สองเหรียญก็จะเหมือนกันครับ ขวามือของผมเขาจะเหมือนกันสองเหรียญครับ ตัวหนังสือเขาจะแบนไม่มีหัวครับ แต่ด้านซ้ายมือของผมวอแหวนเขาจะมีหัวมีจุดนะครับ ถ้าเราแยกพิมพ์แยกตำหนิองค์นี้คงน่าจะแพงกว่าแล้ว เพราะสององค์นี้เป็นส่วนที่มีจำนวนมาก น่าจะราคาถูกกว่าครับ อันนี้เป็นจำนวนน้อยน่าจะแพงกว่าครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นเม็ดครับ อันนี้จะไม่ค่อยเป็นเม็ดจะแบนนะ ตัวหนังสือจะแบนครับ ดูอย่างวอแหวนได้ครับ วอแหวนก็จะเป็นเม็ดครับ ถ้าเพื่อนๆดูกรอบตัวตัด ข้างบนก็จะปิ้นเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆ ทั้งสามเหรียญก็จะเหมือนกันครับ ปิ้นหัวปิ้นข้างบนครับ ร่องรอยขอบของตัวตัด ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองคิดดูครับนี่ยังไม่เหมือนเลยครับ ปั๊มที่แรกกับปั๊มที่หลังน่าจะแตกต่างกันครับเพื่อนๆ ขอบก็จะปิ้นนิดหน่อยครับ ร่องรอยตัวตัดไม่เหมือนครับ ถ้าเราแยกคงจะเป็น แบบนี้นะครับ อันไหนที่ไม่เหมือนคงจะเราบอกว่าไม่แท้ไม่ได้ครับเพื่อนๆสามเหรียญครับปีเดียวกันครับวัดเดียวกันครับ ยังออกมาไม่เหมือนเลยเพื่อนๆตำหนิยังไม่เหมือนเลยครับ เราต้องดูพุทธศิลป์นะครับเพื่อนๆตัวหนังสือสวยงามมากครับ ชัดเจนครับ ตัวหนังสือจะเท่ากันทุกตัวเลยครับเพื่อนๆ พระเก๊เขาทำตัวหนังสือไม่เหมือนครับส่วนมากจะเห็นแล้วไม่สวย เพื่อศิลป์ไม่สวยงามครับ ดูแล้วไม่สบายตาครับ ตัวอักขระยันต์ก็เท่ากันหมดครับ เหมือนกันครับ ปี44ครับเพื่อนๆ ปี44ก็ตอนนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วครับ พุทธศิลป์สวยงามครับ พระแท้ดูง่ายครับ ชัดเจนครับพุทธศิลป์ชัดเจนมาก พระแท้ดูง่ายสบายตาพระแท้แน่นอนครับ พุทธศิลป์ดีพุทธคุณก็ดีครับดีตามครับ เวลาเรา แขวนเราก็เอาพุทธศิลป์ไว้ข้างนอกครับ เราโชว์พุทธศิลป์นะครับเพื่อนๆ โชว์ความงามครับ พระแท้ดูง่ายสบายตาครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะหาหลวงปู่ทวดมาให้เพื่อนๆรับชมพุทธศิลป์กันอีกนะครับ ครับสวัสดีครับ